ครับ กลับมาพบกันแล้วเช่นเคยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับคุณหมี่เย็นกับเกม Legend of Idleon นะครับ เอาละฮะ หลังจากที่ผมลองเล่นเกมมาเป็นเวลากว่า 3 สัปดาห์นะครับ ก็ทำให้ผมได้รู้ว่ากับเกมเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างน่าสนใจครับ มีระบบหลากหลายแล้วก็มากมายให้เราได้ลองเล่นดูนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสรุปให้ฟังว่าเกมนี้เหมาะหรือไม่เหมาะกับใครกันบ้างนะครับ เกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเล่นเกมเก็บเลเวลนะครับ เกม MMORPG นะ แต่ว่าไม่มีเวลาครับ ซึ่งอย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าเกม MMO นะก็จะเป็นเกมประเภทที่ว่าจะต้อง take time กับมัน ก็คือจะต้องใช้เวลาแล้วก็ลงแรงลงเวลาไปกับมันนะครับ จะทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นได้อย่างสนุกถูกไหมครับ เพราะเราจะต้องไปคอยทำ quest เก็บเลเวลตี monster นะครับ แต่ว่าเกมนี้นะครับ ตอบโจทย์ให้เราได้หมดทุกอย่างเลยครับ ในขณะที่คุณไม่มีเวลา คุณสามารถปล่อยให้ตัวเกมเล่นด้วยตัวมันเองได้ครับ คุณสามารถ AFK ทิ้งไว้ก็คือสามารถออกจากเกม แล้วปล่อยให้เขาตีและเก็บเลเวลด้วยตัวเขาเองได้ครับ ใช่ครับ เกมนี้มีคุณสมบัติของเกม MMO ทั่วๆไปครับ แต่ว่ามีคุณลักษณ์พิเศษคือคุณสามารถ AFK ได้ คุณสามารถปิดเกมแล้วไปทำอย่างอื่นได้ ในเกมเกมนี้นะครับ มี 3 สายอาชีพให้คุณได้เลือกเล่นครับ ก็คือ Warrior Archer แล้วก็ Mage นะครับ 3 สายอาชีพหลักนี้ก็จะมี Subclass ก็คือเป็นอาชีพย่อยหลังจากที่ผ่านไป คุณจะสามารถเลือกอาชีพที่ 2 ได้อีกนะครับสำหรับ Warrior นี่คุณก็จะเลือกเป็น Barbarian นะครับ กับ Squire ซึ่ง 2 อาชีพนี้ก็จะมีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันนะครับสำหรับ Barbarian เนี่ย ก็จะมีความเก่งกาจในเรื่องของพลังโจมตีครับ มี skill โจมตีที่รุนแรงนะครับ แต่สำหรับ Squire นี่คือจะเป็นไปในทางสายแท้งนะครับ ก็คือโจมตีเบา แต่เลือดเยอะเกราะเยอะครับผมสำหรับในส่วน Archer นะครับ หลังจากที่เล่นเป็น Archer ได้สักพักหนึ่งแล้ว คุณจะสามารถเลือก Subclass นะครับ ออกเป็นอีก 2 สายอาชีพด้วยกันนะครับ อาชีพหนึ่งก็จะเป็น Bowman นะ skill เนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นธนูยิงออกมามากมาย กับอีกอาชีพหนึ่งก็คือจะเป็น Hunter ครับ Hunter นี่คือก็จะมีพลังโจมตีที่สูงครับผมสองสายอาชีพนี้ก็จะมีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันอีกเช่นเคยครับสำหรับสายอาชีพ Mage นะครับ ซึ่งเป็นสายอาชีพสุดท้ายเนาะก็จะมีให้เลือกเป็น 2 สายครับ ก็คือ Shaman กับ Wizard นะครับ สำหรับ Shaman นี่ก็จะเป็นตัวที่เก่งในการผสมยาครับ skill นี้ก็จะเป็น มีการเขวี้ยงขวดยาออกมานะครับ การเสกออร่า และอาชีพ Shaman นะครับ เป็นอาชีพเดียวนะ ที่สามารถ heal ได้นะครับ ส่วนสายอาชีพ Wizard นะครับ ก็จะเก่งแล้วก็เน้นหนักในทางเรื่องพลังโจมตีครับ เป็นพลังธาตุเนาะ สองสายอาชีพนี้ก็จะมีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันอีกเช่นเคยครับ สำหรับ 3 สายอาชีพนี้นะครับ ทั้งหมดก็จะสามารถเลือกเล่นได้นะครับ ครั้งแรกที่คุณเปลี่ยนอาชีพก็คือช่วงเลเวล 10 นะครับ หลังจากนั้น ก็จะเป็นตอนเลเวล 40 ครับ ที่คุณจะสามารถไปเปลี่ยนอาชีพได้นะ แต่ก่อนที่คุณจะไปเปลี่ยนอาชีพได้ คุณอาจจะต้อง มีการทำ quest นะครับ มีการ ไล่ล่ามอนสเตอร์นะครับ เพื่อเอา item ไปส่ง ก่อนที่จะเปลี่ยนอาชีพได้ เอาละครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ก็ยังมีอีกสายอาชีพหนึ่งนะ ที่น่าสนใจครับ ก็คือจะเป็นอาชีพ beginner หลังจาก beginner ที่เราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่เลือกทำ quest อาชีพใดเลย เราทำ quest เนื้อเรื่องไปถึงจนจุดหนึ่งนะครับ ก็จะ ทำให้เราสามารถเปลี่ยนอาชีพเป็น Journeyman ได้ ก็คือนักท่องเที่ยว นะครับ อารมณ์คล้ายๆ อินเดียนาโจนครับ ก็คือเป็นพวกนักผจญภัย ที่เก่งขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งก็จะมี skill โจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ จากที่ อาชีพ Beginner ไม่มี skill โจมตีนะครับ แต่ถ้าเกิดพอเปลี่ยนเป็น Journeyman เนี่ย ก็จะสามารถมี skill โจมตีได้นะครับ ก็จะช่วยเพิ่มสมรรถภาพในการเก็บเลเวลนะครับ ได้ดีขึ้น เอาละครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นอาชีพทั้งหมดในเกมนะครับ รวมถึงข้อดีข้อด้อยของตัวเกมนะครับ จุดเด่นของตัวเกม จริงๆแล้วตัวเกมนี้กำลังจะมีอัปเดตใหญ่อีก1 patch นะครับ ซึ่งจะเพิ่มโลกที่ 3 เข้ามาให้เรา สำหรับตอนนี้ก็จะมีอยู่แค่ทั้งหมด 2 โลกก็คือแผนที่ 1 แล้วก็แผนที่ 2 ครับ ซึ่งแผนที่ 1 เนี่ยจะเป็นแผนที่ที่เราเล่นกันอยู่ปกติ หลังจากที่คุณทำ quest ตีบอสโลกของโลกที่ 1 ได้เสร็จแล้วเนี่ย หลังจากที่คุณทำ quest แล้วก็ตีบอสโลกของโลกที่ 1 ได้เสร็จแล้วนะครับ คุณจะได้กุญแจในการเปิดประตูวาร์ปข้ามไปโลกที่ 2 นั่นเอง แล้วก็จะทำให้คุณสามารถไปเก็บเลเวลที่โลกที่ 2 เพิ่มได้ครับ ในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้นะครับ ทางเกม Developer นะ ก็คือผู้พัฒนาเกมกำลังจะปล่อย patch เพิ่มเติมมาครับ ซึ่งจะมี รายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนของสายอาชีพ แล้วก็ แผนที่ใหม่นะครับ เพิ่มเข้ามานะ สำหรับตอนนี้ที่ตัวเกมเองก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์มากนะครับ หลังจากที่พัฒนามาเกือบปีเท่านั้นเอง หลังจากนั้นก็จะมี patch อื่นๆเพิ่มเติมเข้ามาในอนาคตนะครับ ผมมองว่าเกมนี้เป็นเกมที่จะมีโอกาสต่อยอดและพัฒนาต่อไปได้ยาวไกลพอสมควรนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เกมนี้ยังมีผู้เล่นที่สนใจมากมายเลยนะครับ ในต่างประเทศเนาะ จริงๆในบ้านเราเนี่ยผมก็อยากจะให้มีคนไทยมาเล่นกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกครับ และทำให้คุณสามารถเล่นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องลงทุนลงแรงและลงเวลาไปกับมันมากมายนะครับ จากจุดดีทั้งหมดนี้ก็ทำให้ผมอยากบอกทุกๆคนว่าเกมนี้เป็นเกมที่คุ้มค่าแก่การเล่นมากๆครับ และเช่นเคยครับ ถ้าเกิดมีใครลองเล่นและติดพันตรงไหนนะครับ ไม่สามารถผ่านได้ หรือว่าต้องการสอบถาม ว่าควรจะทำอะไรตรงไหน อัพ skill อย่างไร เก็บเลเวลตรงไหนนะครับ คุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ คุณหมี่เย็นจะรีบมาตอบให้นะครับ แล้วก็จะทำคลิปสอนและอธิบายเพิ่มเติมในบางส่วนที่คนไม่เข้าใจกันนะครับ สำหรับวันนี้ครับ คุณหมี่เย็นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย